โอ้โห
โอ้โห
กำลังสนุกเลยอ่ะ
โหตัวอย่างแบบว่ายังไง
เออ
อ่า
ก็น่าจะแบบเหมือนกับตัว character ของเอ่อเวีย
อืม
ก็น่าจะเหมือนแบบว่าชอบแกล้งชอบหวานเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย
จะชอบหยอด
อืม
แต่ไม่อันในในกรณีเนี่ยจะแบบพี่ภูบริการอาจจะแบบตกหลุมรักจริงหรือเปล่า
อ่ะฮะ
อืม
อ่าก็อาจจะจะหลงเสน
หลงเสน่ห์
เอ่
ห์อะไรอย่าง
อืม
อก็จะไม่แบบเกิดเรื่องวุ่นๆขึ้นอะไรอย่างงี้ก็เลยเป็นที่มาของตัวอย่างต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ถ้าดูมาสอง
นี้เออ อืม
อี พี บอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดำเนินเรื่องเร็ว
ใช่
อืม
แต่เข้าใจทุกอย่าง
อ่ะฮะ
ตัดต่อดีถ่ายดี sound ดี
ดี
ดีไปหมดนักแสดงก็แสดงดีดี
แล้วดูแล้วแบบเพลินอ่ะสนุก
อืม
เพลินมันไม่รู้สึกก็แบบมันไม่แบบมันไม่เออมันไม่ได้เรื่อยๆอ่ะแล้วแบบอย่างรวดเร็วสอง
เออ
อี พี แบบว่าแบบอยากดูต่อเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันสนุกสนุกมาก
แล้วนักแสดงก็แบบเล่นดีมากโดยเฉพาะน้องสิงโตโอ้โห
ลูกอ้อนโอ้ลูกอ้อนลูกหยอดนี่แบบว่าเหลือเกินจริง
คือ คือเหมือนได้รับบท character เนี้ยมาแล้วแบบว่าเอาอยู่อ่ะเอาอยู่
ๆอืม
ใช่ character นี่ต้องบอกว่าเป็น
เลยอ่ะ
character ที่แบบว่าเป็นเป็นเขาบอกกันนะว่าเป็นเกย์ก็
อืม
อืม
คือเกย์เลยเขาบอกเป็นโคตรเกย์ไร้พ่าย
อืมเป็นฉายาของเขาอะไรอย่างนี้เออ
ใช่ไหม เออ แล้วน้องสิงโตคือตีบทแตกมากไม่ว่าจะ
ใช
ใช่
่
เป็นเอ่อจริตเอยการพูดการเดินอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม การที่เป็นคนขี้อ้อน
เออ
แบบให้คนมาหลงเสน่ห์แบบ
ใช
เออ่
ว่าอย่างตัวของปุณเองเนี่ยก็คือเหมือนเคยแบบว่าเออ
่
หักอกเขามาตอนสมัยเด็กๆเออ
หักอกเขามาก่อนอะไรอย่างนี้เออ แต่เขาก็จะแพ้ลูกอ้อนเวลาแบบ
เออ
อืม
มองอะไรเขาชอบแบบว่าเงอะห้ามมองตา
ตลอด บางทีก็ไม่ค่อยกล้ามองเลยนะ
ใช
อ่า
่
ตอนหลังนี่แหละอาจจะแพ้ตัวของเวียหรือเปล่าอันเนี้ยก็น่าสนใจจุดนี้เนาะอาจจะมีเรื่องของการที่เราบอกกันนะว่าปกติแล้วสิงโตเขาทำขนมเป็นปะเพราะว่าเขาดูแบบโปรมากเลยใน
อืม
เออเขา
เรื่องเนี้ย
เนาะดูแบบทำทุกอย่างดูคล่อง
เขาดูเซียนอืม
จริง
มากในการทำขนมอะไรเงี้ยเออ
เออถ้าไม่เป็นแล้วเวิร์กช็อปได้ขนาดนี้คือแบบเก่งมาก
สุดยอดเออ
ใช่
แต่ถ้าเวลาเป็นอยู่แล้วก็คือเชื่อเลยว่าแบบเป็นจริงๆเพราะแบบว่า
จริง
อืม
คล่องมืออะทำอะไรก็แบบคล่องหยิบจับอะไรก็แบบใช่หมดเลยแล้วขนมของเรื่องนี้คือแบบน่า
อืม
น่ากินอืม
ทาน ทุกอย่างทุกชิ้นแบบโหดีจริง
มีการแบบว่าเหมือนได้รู้ชื่อจริงๆแบบเป็นรากศัพท์แล้วก็ชื่อที่แบบว่าคนทั่วไป
ๆอ่า เอาไปลากศัพท์ แต่ฝรั่งเศสใช่ไหม
อ่
เรียกเออ
เออ
า
อะไรอย่างนี้ด้วย
อะไรอย่างเงี้ยแบบดีดีมากเป็นความรู้เป็นความรู้เนาะนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของคดีด้วยเกี่ยวกับเด็กที่ลักพาตัวที่ถูกลักพาตัว
อืม ครับ
ถูกแล้วประตัว
ไป
อืม
แต่เบื้องต้นเราสามคนคุยกันนอกรอบแหละ
อืม
เราเรารู้สึกว่าเพราะจะไอ้คนที่ใส่หมวกสีแดงอ่ะตอนแรกจะเป็นผู้หญิง
อืม ผู้หญิง
อ่าผมยาว
มีผมยาว
อืม
แล้วก็มาเป็นตอนหลังสุดจะเป็นผู้ชายใส่หนวดเนาะเรารู้สึกว่าน่าจะเป็นพ่อแม่ของโมนี่
อ่ะฮะ อ่า
น่าจะใช่ไปฟังเสียงตอนที่ผู้ชายพูดว่าแบบขนมของแกอะไรกินเข้าไปอ่ะเสียงมันเหมือนพี่ที่รับบทเป็นพ่อของโมนี่อ่ะ
ๆอืม
อ่ะฮะ
แล้วก็พี่ผู้หญิงที่ใส่หมวกสีแดงอ่ะ
อืม
ตอนที่เดินตามเด็ก
ที่เดินตามมา
ที่เดินตามเด็ก
หุ่นอ่ะหุ่นคล้ายๆคุณแม่
หุ่นคล้ายๆ
ทั้งหุ่น
อ่า
ทรงผมอะไร
ทั้งผมอ่ะเหมือน
ใช่ใช่
เงี้ยเออเหมือนคุณแม่เออ
เออแล้วก็ยิ่งตอนที่แบบจะทำข่าวข่าวนี้เหมือนพ่อกับแม่เขาพยายามพูดจูงใจให้ลูกเขาอะมาทำข่าวนี้
เออ
ให้ได้เนาะมันก็แปลกๆอยู่
แล้วเขาก็มีการบอกว่าจริงๆแล้วแบบว่ามีมีเบื้องหลังกันเรื่องนี้เพราะว่าเหมือนแต่ก่อนไม่มีคนทำข่าวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเขาก็ได้รับรู้มาแต่ว่าเขาอะดันไปทำข่าวซุบซิบกับของดารา
เอ อเรื่องนี้ เออ
ดารา
อยู่ จนพอจะวกกลับมาทำอะ
ก็ช่วยเด็กไม่ทัน
ก็ช่วยเด็กคนนั้นไม่ทันแล้วอะไรอย่าง
อ่า
เออแต่ไม่รู้เลยนี่คือสร้างเรื่องมาหรือเปล่า
เงี้ย ก็ไม่รู้เป็นการเออสร้างเรื่องมาหลอกล่อพูดอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เออ หลอกหลอกล่อโมนี่อีกหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนเขาพยายามเนี่ยนะ
แต่แต่ว่าแต่ว่าก็ยังยังไม่ชัวร์ว่าจะใช่ไหม
ไม่ชัวร์นะ เอออันนี้
ว่าเป็นพ่อแม่เขาอัน
อันนี้เป็นการสันนิษฐาน
แค่แค่
แค่
ของเรา
สันนิษฐานสันนิษฐาน
สันนิษฐานเออ
คิดว่าน่าใช่หลายๆอย่างเพราะก็มีการ จี้จุดมาที่ตัวของเจ้าของร้านอ่ะก็คือชื่อว่าปุน
อ่า ปุ่นปุ่น
ปูนปูน
ด้วยเพราะปุนก็มีภูมิหลังมาก็คือก่อนหน้านี้น่าจะเหมือนถูกลักพาตัวเหมือนกันแล้วก็ถูกบังคับให้กินขนมเค้ก
อ่า อืมเพราะว่าเป็น flashback ตอนแบบเขาชอบฝันร้าย
อืม
เออ
ใช่
เออ
แต่ว่าตัวถ้างั้นแสดงว่าปุนนี่คือเหมือนหนีออกมาได้นะ
อืม
แล้วก็ใช้ชีวิตถึงทุก
อืมอืม
ใช่
วันนี้
ใช่
ก็คือโตมาก็คือการหนีออกมาได้
เออมันมันจะเกี่ยวข้องกับที่เราสันนิษฐานไว้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ต้องมารอดูต่ออีกทีนึง
อืม เอาง่ายๆคือตอนเนี้ยปุนอ่ะคือมีความหลังเกี่ยวกับเรื่องในอดีตและ
อ่า
ที่การที่ไม่ชอบกินของหวานก็คือเหมือนในอดีตเนี่ยมันจะมีตอน
อ่า
flashback ที่แบบเหมือนโดนบังคับว่า
ต้อง
ใช่
ให้กินเค้กแล้วเหมือนน่าจะเป็นความ
กิน เออ
ฝังใจอืมอืม
ทรงจำที่ฝังใจ
ฝังใจเป็นปมในใจเขา
ก็เลยทำให้เขาแบบไม่กินของหวานอีกเลย
เออก็เลยไปเป็นถึงทุกวันนี้
อะไรเงี้ย อืม
นั่นแต่ว่าทุกอย่างนั่นคือการสันนิษฐานของเรานะ
อือฮึ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะจริงไม่จริงยังไงเพราะดูถ้าดูจากเรื่องมันก็คือแบบ
อ่ะฮะ
หลายๆอย่างเนาะเออก็ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคแต่ก็จบแล้วแต่ว่าโดยรวมก็คือเรื่องนี้ก็คือแบบว่าน่ารัก
อ่า ครับ
ดีสนุก
อืม
แบบต้องรอดูกันต่อแล้วว่าใน อี พี หน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วผมสำหรับ
ครับ
Reaction Baker Boy รักของผมขนมของคุณใน อี พี ที่หนึ่งแล้วก็สองนะครับก็หวังว่าทุกคน enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันอีกทีนึงกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ